มองเดียว
อีห่าอ๋อมว่าป้า
สามสี่ห้า
ขายให้แหน่ว่าจัก อั่น สี่สิบว่าซั้น
เจ็ด
อี
แปด
อีอ๋อม
เก้า
มึงสิมาขายสี่สิบจั่งใด
สิบ สิบเอ็ด มองเดียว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 
โลเท่าใดคะดอก สี่ร้อย
มองเดียวมองเดียว สวัสดีค่ะ ปลาเห็ดคือเก่า อ๋อทั้งผุ่นก็มีรถตลอดคน ปลาเห็ดเผาะ ไปยังไม่ได้อะไรเลย มาแล้ว เรียกแหกหมานของเรา สามดอก ดอกไงล่ะเด้ป้า นี่ เดี๋ยวตามดอกฮะ
ได้ละเคลียร์บ่เอากัน
มันกดปะป้า ยังมาข่าวเปิ้นเหมือน ใส่ถุงมือดิมือนี่ มือบาดเบิด อยู่ใส่ดิหอดจัก นาทีแหละพี่น้องก็ ถอดทิม บรรยากาศป่า มากับป่าสองคน อืม เสียงลง โอ้ เออ มาหาป้า โอ้ ไงหน่วยไง ใหญ่เลย อืมความแตก อืม สองดอก นี่มาเลย โอ้นี่ ฮะ แตกมันแม่นบ่นี่ โอ้ โอ้น้อยๆโพด ถมถม ถมไว้จักยามนั่นจักอยู่ไส อืมเคลียร์ขึ้น เบิ่งดอกนี่ผู้ใดมาเคลียร์ไว้ให้ อืม เห็นบ่ เกี่ยไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเกี่ยไปเรื่อยๆเกี่ยไปจนกว่าสิพ้อหาไปเรื่อยๆคนคนก็หลายป่าบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าคนก็หลายหมู่บ้าน คนก็หลายกว่าเห็ดเกี่ยไปจักสิถูกหม้องบรรยากาศโอ้สี่ดอกห้าดอกดอกน้อยๆฟังไว้พูดนะดอกเดียวบ่อืมดอกบักใหญ่อืมนี่เกี่ยหมุนเบิดพวมแตกพวมแตกแม่นบ่นี่หรืออิหยังโอ้แม่นอยู่ตัวละบู๊บักใหญ่เลยแม่นบ่โอ้ยแม่นอีหลีนี่เด้
อาทิตย์นี้เอาเงินออกกันขอสอบโทรศัพท์เลย
เออ
ขอสอบโทรศัพท์มาได้
เออ
ไปติดบ้านเปิดโอเคเพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วมันไม่ค่อยได้ซื้อมันกินยา
แตก
โยนถิ่นลงน้ำมันเรียนเนี่ย
เออ
ซื้อ หาพัน Oppo บ่ เพิ่นซื้อมาให้เมียตอนหนึ่งอะ
เออ ป้าซะพ่อพ่อใหญ่นั่นแล้วบ่หนีไปไสเนาะ
อืม
แถวนี้มันมีเนาะ มันก็มีเป็นหม่องๆหาลังหม่องเกียจนวินก็บ่พ้อ ดอกจากดอกมานับเบิ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด หม่องเดียว แปดหน่วยปะนางแห่งเดนหน่วยใหญ่ มันแตก กำลังแตกเป็นรูปเป็นร่าง เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งกำ เต็มกำแล้ว ไม่อุ่ยเก็บเบิ่งกันไปนำหากระตาก่อน แตก อืม โอ้มันบักใหญ่ โอ้ยปลานางก็วุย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 อยู่ พี่น้องมึงแตกนี่ ติบื้อเห็นดินแตก นี่ แตกดอกนี่ อู้ แตกดอก หาดอก
พักกระไดไม่ไงจ้ะ นี่ละไง นี่ละไงสุดเลย
พามาเบิ่งแม่อุ๋ยเคลียร์ สะอ่อนสะอ่อน อะไร
คนหลาย
เออ ตอนแรกคือจั่งบ่มีคนเนาะ นี่เลยโอกาสได้ถ่ายเลยพี่น้อง พี่น้องหลายหลาย ถ่ายยากเมื่อกี้
ขาดทุน
เออ
นี้มาจะขาดทุนค่ะ
ตรงปะนาง
อืมใช่ล่ะให้เบิ่งนำเนี่ย
<laughs>
ใช่ล่ะ โอ้ย
กว่าสิได้แต่ละดอกยาย
เพื่อสิได้ มันยมเป็นยมอยู่ในเลิศ
เออ กว่าสิพอคือกัน
พวกตัวขายบ่
บ่
ฮะ บัว มันได้กินอยู่ กินกับมันอิ่มอยู่ บ่ได้ ขายจักเทื่อ
เย้ยเย้ย
อืม อือผู้เฒ่า
ไปมองเดียว
อืม อีห่าอ๋อมว่าป้า
สามสี่ห้า
ขายให้แหน่ว่าจักอันสี่สิบว่าซั่นอี
เจ็ด แปด
อีอ๋อมเนาะ
เก้า
มึงสิมาขายสี่สิบจั่งใดวะ
สิบ สิบเอ็ด มองเดียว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 
โลเท่าใดบ่ดอก สี่ร้อย
มองเดียวมองเดียว
บ่ได้ปวดปวดเดี๋ยวด้วยค่ะเสียงสิปวดคือเราด้วยค่ะ เสียงสิปวดคือเรา อัน ต้องโจ๊ะต้องเจ๊ะอยู่หั่น
คลิปก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องนึงหั่น พี่น้องหลายโพด ถ่ายบ่ได้ ว่าแต่ก้มเก็บก็มาล่ะ โอ้ย ยุ่มยำยุ่มยำก็เป็นหยัง ซองกระตาปะนาง ครั้งแรกในชีวิตได้เฮ็ดหลายว่าซั่น เฮ้ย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  หือ เคลียร์ ดอกน้อยทำไม แตกเห็ดอยู่บ่ โอ้ แม่นตัวละ นี่เด้ สองดอก เมือละพี่น้อง เมือแล้ว เมือแล้ว อึด เตะเบิ่งผลงานแม่อุ๋ย โอ้ย อยู่ดอกเกือบสองกิโล